จุดบาดหมางเล็กๆ ระหว่างลูฟี่กับแชงและแชงนั้นจะเป็น last boss หรือเปล่านะครับมารับชมคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เรียกได้ว่าเป็นคลิปหนึ่งเลยนะครับที่หลังจากที่วันพีชในตอนที่ 1054 นั้นนะครับได้มีการหลุดออกมานะครับก็มีประเด็นนี้ที่หลายคนนั้นถามผมเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็รอก่อนให้เนื้อหานั้นมาแบบเต็มๆนะครับได้พูดกันนะครับแบบจัดเต็มเลย เกี่ยวกับประเด็นรอยร้าวเล็กๆนะครับระหว่างลูฟี่กับแชงคูดนะครับและที่หลายคนนั้นเริ่มจะสงสัยแล้วครับว่าแชงนั้นสรุปแล้วพี่แกนั้นอาจจะเป็น last boss จริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเลย แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น ก็สำหรับรอยร้าวเล็กๆ ระหว่างลูฟี่กับแชงนั้นนะครับเป็นรอยร้าวนะครับที่ต้องบอกก่อนว่าลูฟี่นั้นนะครับไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องนะ แต่เจ้าบาโทโรมิโอนะครับหนึ่งในกองทัพทั้ง7นะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นนะครับได้ทำการสร้างเรื่องสร้างราวนะครับให้กับลูฟี่นะครับหลายคนก็คงจะไม่รู้แหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ ผมตามมังงะมาหรืออนิเมะมาไม่เห็นเลยนะครับก็ต้องขอเล่านิดนึงละกันนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับมันก็คือจะเป็น mini story นะครับของวันพีซนะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยถูกนับรวมในจักรวาลหลักแน่ๆนะซึ่งใน mini story นะครับหลังจากที่เจ้าบาโทโลมิโอนั้นนะครับเป็นหนึ่งในกองทัพทั้ง 7 ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วก็แยกทางกับลูฟี่นะครับก่อนขึ้นเกาะโซนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับบาโทโลมิโอนะครับที่เป็นโคตร FC นะครับของลูฟี่สุดๆเลยนะครับก็เลยทำในสิ่งที่ลูฟี่ไม่ได้ขอนะครับก็คือไปยึดอาณาเขตคนนั้นคนนี้ที แต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับพี่แกนั้นดันไปยึดอาณาเขตนะครับของผมแดงแชงคูดนะครับก็คืออาณาเขตของกลุ่มโจรสลัดผมแดง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดง1ใน4จักรพรรดิมากๆเลย คือถ้าแบบว่าเจ้าบาโทโลมิโอนั้นนะครับไปยึดอาณาเขตนะครับของหนวดดงหนวดดำอะไรอย่างนี้นะครับก็คงจะไม่ก่อเรื่องก่อราวขนาดนี้หรอกเพราะว่าลูฟี่กับหนวดดำนั้น มันก็เป็นอริกันอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นเลยก็คือดันนะครับไปยึดอาณาเขตนะครับของผู้มีพระคุณของลูฟี่อย่างแชงคูดนะครับมันก็เลยเกิดเป็นรอยบาดหมางเล็กๆแล้วกันนะครับระหว่าง2คนนี้นะครับก็ระหว่างลูฟี่กับแชงลูฟี่มันไม่รู้ตัวหรอกแต่แชงนั้นนะครับก็จะต้องไปเคลียร์เรื่องเคลียร์ราวนะครับที่เจ้าบาโทโลมิโอนั้นได้ทำการก่อเอาไว้ก่อน ซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้นะครับหลายคนคิดว่าหรือว่าแชงนั้นน่ะจะเป็นอริกับลูฟี่แล้วหรือเปล่านะครับบวกกับประเด็นในท้ายตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ 1054 นะครับกับการที่แชงบอกว่าได้เวลาแล้วล่ะที่เขานั้นนะครับจะออกตามล่าหาวันพีชมันยิ่งบวกคูณ 2 ไปเลยแหละครับว่าเฮ้ยหรือว่าแชงนั้นเนี่ยมีเป้าหมายอะไรกันแน่ การที่แชงนั้นนะครับมาที่วาโนะนะครับแชงนั้นเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังพลังผลปีศาจนิกะที่ลูฟี่ครอบครอง หรือว่าแชงนั้นนะครับจะหลอกใช้ลูฟี่หรือเปล่าก็คิดไปไกลเลยแหละครับเกี่ยวกับประเด็นเป็น last boss ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับผมต้องบอกก่อนว่าการที่คุณคิดแบบนี้ถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนี่ก็แล้วแต่ละกันในความคิดของคุณแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแสดงความคิดเห็นในส่วนของผมละกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นรอยบาดหมางและกันระหว่างลูฟี่กับแชงนะครับที่เจ้าบาโทโลมิโอนั้นก่อขึ้น ต้องพูดก่อนว่าถามว่าแชงค์ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะแชงค์เป็น4จักรพรรดินะครับเขามีชื่อเสียงสะสมบารมีมานานและแน่นอนนะครับอาณาเขตที่เขาปกครองนั้นเนี่ยทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตของเขาเนี่ยก็ต้องมั่นใจและเชื่อใจในตัวของแชงค์ว่าจะดูแลนะครับพวกเขาได้และเจ้าบาโทโลเมโอนั้นดันมายึดอาณาเขตแบบนั้นแชงค์นั้นนะครับก็ต้องจัดการเจ้าบาโทโลเมโออยู่แล้วนะครับมันเสียศักดิ์ศรีของเขามากๆและมันทำให้นะครับเขาหมดความเชื่อถือไปเลยนะครับหากไม่สามารถดูแลคนภายใต้การปกครองของเขาได้จึงทำให้แชงค์นั้นนะครับก็คงต้องขอไปเซ็ตยอนะครับใส่เจ้าบาโทโลเมโอสักหนึ่งกำปั้นนะครับข้อหานะครับมาระรานในอาณาเขตของเขานะครับก็เป็นการสั่งสอนไปในตัวนะครับแต่นะครับถ้ามันจะบานปลายจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นกรณีนะครับที่แชงค์นั้นฆ่าเจ้าบาโทโลมิโอเลยซึ่งแน่นอนหากเป็นกรณีนั้นมันจะบานปลายนะเพราะว่าลูฟี่ก็ค่อนข้างรักพวกพ้องของตนเองหรือว่าเพื่อนการที่แชงค์ทำแบบนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แต่เชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วแชงค์ก็คงไม่ถึงกับฆ่าหรอกก็คงเพียงแค่กระทืบนะครับเจ้าบาโทโลมิโอเท่านั้นจึงทำให้ประเด็นนี้เนี่ยที่หลายคนไปเชื่อมโยงกันว่าแชงค์จะเป็น last boss หรือเปล่าผมว่ามันไม่ได้มีน้ำหนักมากเพียงพอนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่แชงค์นั้นจะต้องเคลียร์เจ้าบาโทโลมิโอนะครับในข้อหานะครับมาแหยมในอาณาเขตของตนเองโอเคเคลียร์ไปแล้วนะหนึ่งประเด็นนะครับส่วนหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องที่ว่าแชงค์นั้นจะไปตามล่าวันพีชใช่ไหมก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าการที่แชงค์ไปตามล่าวันพีชเท่ากับว่าเป็นศัตรูกับลูฟี่เลยนะเพราะลูฟี่นั้นก็ออกตามล่าวันพีชด้วยเช่นกันจริงๆถามว่าเป็นศัตรูไหมมันก็จะนับว่าศัตรูก็ได้หรือนะครับถ้าเรามองในแง่ดีหน่อยก็คือก็เพียงแค่คู่แข่งคนนึงเป็นคู่แข่งกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกันนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็คือการแข่งขันชนิดหนึ่งแล้วแหละที่ใครนั้นจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้นะครับแชงค์นั้นอาจจะมองลู่ทางอาจจะเห็นว่ามันถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นพวกเขานั้นจะตามล่านะครับซึ่งถามว่าแชงค์ผิดไหมที่ไปตามล่าวันพีชก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับมันไม่ได้เป็นของลูฟี่นี่ลูฟี่ถ้าเองอยากจะเก่งจริงๆอยากจะเจ๋งจริงๆก็ต้องไปตามล่าสมบัติล้ำค่าวันพีชมาให้ได้ต่อให้ศัตรูนั้นจะเป็นคนมีพระคุณหรือไม่ก็แล้วแต่จึงทำให้นะครับจะไปเชื่อมโยงว่าพอแชงค์นั้นจะไปตามล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและแชงค์จะเป็น last boss นะครับก็คือ last boss ที่ผมนิยามหมายถึงเนี่ยก็คือเป็นบอสตัวสุดท้ายเป็นบอสที่จะต้องเจอกับลูฟี่เป็นศัตรูแบบตัวเลวตัวร้ายอะไรแบบเนี้ยก็อย่างที่ผมพูดไปเลยครับว่าถ้าแบบนั้นนะครับมันก็ยังไม่ได้มีน้ำหนักมากเพียงพอว่าแชงค์นั้นจะเป็น last boss ได้นะครับโอเคแชงค์นั้นอาจจะรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างก็ได้ก็เลยนะครับปกป้องลูฟี่นะครับจากก่อนหน้านี้นะครับบางทีแล้วแชงค์อาจจะรู้ก็ได้นะผลนิกะมีส่วนสำคัญยังไงกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็เลยปลุกปั้นลูฟี่มาแต่ถามว่าแชงค์ผิดไหมที่จะปลุกปั้นนะครับหรือจะใช้ประโยชน์จากลูฟี่ก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะครับก็ในท้ายที่สุดแล้วลูฟี่การที่เขาเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้แชงค์นั้นก็เป็นส่วนที่สำคัญนะหากแชงค์ไม่ช่วยในวันนั้นลูฟี่นั้นนะครับก็กลายเป็นขี้ปลาไปแล้วแหละก็คือถูกปลาแดกไปในวันนั้นแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็น win-win ของทั้งสองฝ่ายนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าน้ำหนักมันน้อยมากๆที่จะบอกว่าแชงค์นั้นเป็น last boss นะครับถึงแม้ว่าหลายคนนั้นจะไปเชื่อมโยงว่าก็แชงค์เข้าไปหาฝั่งรัฐบาลโลกนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มองได้หลายแง่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วการที่แชงค์เข้าไปหาห้าผู้เฒ่านั้นมันก็มองได้หลายแง่เลยเลยครับแชงค์นั้นอาจจะสนิทคนข้างในก็ได้หรือนะครับด้วยความแข็งแกร่งของแชงค์นั้นนะครับห้าผู้เฒ่านั้นก็รู้แหละครับว่าจะจัดการแชงค์ณสถานที่ตรงนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับในฐานะดีกรีใน4จักรพรรดิเราได้เห็นแล้วไงฝีมือของไคโดนะครับในฐานะจักรพรรดิแกร่งแค่ไหน แชงค์นั้นนะครับก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปมากกว่ากันนะครับก็เลยทำให้นะครับมันก็ไม่มีน้ำหนักอีกเช่นกัน มันก็เลยทั้งหมู่ทั้งมวลทั้งหมดเลยนะครับที่มีการเล่าเรื่องราวเรียงลำดับมาของแชงคูดยังไงนะครับผมยังให้น้ำหนักว่าแชงค์นั้นยังเป็นผู้มีพระคุณของลูฟี่ไม่ใช่ last boss เพียงแค่ว่านะครับเป้าหมายของแต่ละคนนั้นมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชจริงๆผมว่ามันเป็นเป้าหมายหลักๆเลยนะของคนจะเป็นโจรสลัดนะครับที่อยากจะเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่คิดดูแล้วกันว่าบากี้นั้นมันยังอยากเป็นราชาโจรสลัดเลยมันไม่แปลกเลยนะครับที่แชงค์นั้นอยากจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับมันก็มีหลายความคิดเห็นหลายคนเลยแหละที่อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็แล้วแต่ละกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาก็เป็นการนำเสนอในมุมมองของผมแล้วกันว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าแชงค์นั้นโอกาสเป็น last boss น้อยมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่ามันยังไม่ได้มีประตูไปถึงตรงนั้นน่ะมันยังมีน้ำหนักน้อยนะครับที่เราจะไปเทียบแล้วครับว่าแชงค์น่ะก็คือจะเป็น last boss นะแชงค์นั้นน่ะจะเป็นตัวร้ายนะครับโอกาสมันน้อยสุดๆเลยนะครับผมก็เลยยังไม่เทน้ำหนักไปส่วนนั้นนะครับเพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นมาคิดว่าแชงค์นั้นจะเป็น last boss หรือเปล่านะครับ last boss ที่ผมนิยามไปนั่นแหละว่าเป็นตัวร้ายนะเป็นศัตรูของลูฟี่นะครับก็คือเป็นศัตรูที่แบบว่าตัวท้ายๆของลูฟี่อ่ะก็แล้วแต่ความนิยามของแต่ละคนนะผมนิยามไม่แบบนี้เพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นมานะครับอันนี้ก็เป็นการตอบความถามนะครับในการแสดงความคิดเห็นของผมว่าสรุปแล้วผมคิดว่าแชงค์นั้นเป็น last boss ในเรื่องวันพีซหรือเปล่า ก็ที่ผมสรุปไปเลยนะครับจากข้อมูลที่มีมาณตอนนี้นะครับมันยังไม่มีแง่ไหนเลย ที่จะสื่อว่าแชงค์นั้นเป็นตัวเลวนะแชงค์จะเป็น last boss นะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็ได้เพราะตอนนี้เนี่ยศัตรูมันก็เยอะแยะแล้วใช่ไหมเราก็ลองมาทำคลิปกันได้นะครับในอนาคตก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ